สวัสดีนะคะนักศึกษา วันนี้เราจะมาดูกิจกรรมแรกนะคะที่อยากจะให้นักศึกษาได้ ทดลองทำนะคะ ก็คือเราจะลองสุ่มตัวเลขจำนวนเต็มมาสองตัว แล้วนำตัวเลขทั้งสองนั้นมาทำการบวก ลบ คูณ แล้วก็หารกันนะคะ นั้นเริ่มต้นเราก็จะต้องสร้างเลขจำนวนเต็มมาสองตัวก่อนนะคะ วิธีการที่เราจะสร้างเลขจำนวนเต็มสองตัวนั้น เราก็จะใช้วิธีการสร้างพารามิเตอร์ใหม่นะคะ เราก็ไปที่เมนูกราฟนะคะ เลือกพารามิเตอร์ใหม่ นะคะ จากนั้นเราก็ สร้างนะคะพารามิเตอร์เราจะให้ชื่อ อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสมมุติว่าสร้างเป็นค่า A ค่า A นะคะ ค่า A มีค่าเริ่มต้นเป็นหนึ่ง นะคะ แล้วก็สร้างค่า B นะคะ พารามิเตอร์ใหม่นะคะ สร้างค่า B มีค่าเป็นสองก่อนนะคะ สมมุติเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วการตกลง นะคะ ทีนี้เวลาเราอยากจะให้ โปรแกรมเนี่ยสุ่มตัวเลขสองตัวนี้ขึ้นมาเองนะคะ เราสามารถทำได้นะคะ โดยการเลือกนะคะ เจ้าค่า A กับค่า B แล้วก็ไปที่เมนูแก้ไขนะคะ เลือกปุ่มแสดงการทำงาน แล้วก็เลือกการเคลื่อนไหวนะคะ การเคลื่อนไหว นะคะ เราก็จะเห็น นะคะ หน้าต่าง การเคลื่อนไหวของพารามิเตอร์ขึ้นมาให้เรานะคะ เขาก็ถามว่าเราจะให้เคลื่อนที่ A อย่างไร จะให้เคลื่อนที่ B อย่างไรนะคะ ในที่เราอยากให้สุ่มตัวเลขค่า A กับค่า B ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือก ทิศทางก็คือเลือกเป็นแบบสุ่ม นะคะ เพียงแค่ครั้งเดียว นะคะ โดยค่าที่สุ่มจะอยู่ระหว่างลบหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยนะคะ ดูจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนค่าเราก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ นี้ไปดูที่ค่า b นะคะ ค่า b ก็คิดแบบเดียวกันนะคะ ก็คือเลือกแบบสุ่มเหมือนกันนะคะ เพียงแค่ครั้งเดียว นะคะ แล้วก็เริ่มค่าเริ่มต้นก็คือตั้งแต่ลบหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็กดตกลงเราก็จะได้ นะคะ ปุ่มสำหรับการ ควบคุมค่า A กับค่า B นะคะ เราลองกดดูนะคะ เราจะพบว่าค่า A กับค่า B จะเปลี่ยนไปอย่างสุ่มนะคะ จะเปลี่ยนไปแบบสุ่ม แต่เราจะเห็นว่าค่า A กับค่า B เนี่ย มีทศนิยม เห็นไหมคะ มีทศนิยมนะคะ แต่เราต้องการเป็นจำนวนเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับค่า A กับค่า B เนี่ยให้เป็นจำนวนเต็มซะก่อนนะคะ วิธีการปรับนะคะ เราก็จะใช้การคำนวณนะคะ ก็คือเลือกการ วัดนะคะ แล้วก็คำนวณ นะคะ จากนั้นเราจะใช้ฟังก์ชันที่อยู่ในกล่องการคำนวณตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะใช้ฟังก์ชันทางตรงนี้ นะคะทางตรงนี้ก็คือเป็นการปัดเศษทิ้งไปไม่เอาเศษนะคะก็กดเลือกฟังก์ชันนี้แล้วก็เลือกค่า a นะคะจะสังเกตว่าค่า a จริงๆอ่ะมันเป็นลบ เจ็ดสิบสองจุดสี่เจ็ด นะคะพอเราใช้คำสั่งทางตรงนี้ปุ๊บ เศษจะหายไปนะคะก็กดตกลง นะคะ ทำเช่นเดียวกันนะคะกับค่า b นะคะเราก็เลือกการวัดคำนวณนะคะเลือกฟังก์ชันทางขึ้นมาก็กด b ลงไปนะคะเราจะเห็นว่า b แต่เดิมเนี่ยเป็น สิบห้าจุดห้าเจ็ด ตอนนี้ก็ถูกปัดเศษทิ้งไปเหลือเป็น สิบห้า นะคะจากนั้นถ้าเรากดปุ่มการเคลื่อนไหวตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะจะพบว่าอ่าตอนนี้เห็นไหมคะทั้งสองค่าตรงนี้เป็นจำนวนเต็มแล้วนะคะทีนี้เมื่อมันเป็นจำนวนเต็มแล้วเราไม่อยากให้มีจุดทศนิยมศูนย์ ศูนย์ตามมาตรงนี้นะคะเราก็สามารถปรับแก้ตรงนี้ได้โดยการคลิกที่เจ้าทางตัวนี้นะคะแล้วก็ คลิกขวาที่เมาส์นะคะเลือกสมบัติ นะคะแล้วก็ ตรงค่านะคะตรงค่านะตรงแท็บค่าตรงนี้นะคะก็เลือกเป็นจำนวนเต็มนะก็คือเต็มหน่วยนั่นเองนะคะ ทำเช่นเดียวกันกับค่าของทาง B เหมือนกันนะคะ ก็เลือกเป็นเต็มหน่วย อันนี้เราลองกดนะคะจะเห็นว่าพอเราเคลื่อนไหวทีนี้ตรงนี้เป็นค่าที่เป็นจำนวนเต็มแล้วนะคะจากนั้นเราจะนำค่าสองค่านี้มาทำการบวกการลบการคูณการหารใช่ไหมคะเราก็ยังคงใช้การคำนวณนะคะไปที่เมนูการวัดเลือกคำนวณนะคะเลือกคำนวณจากนั้น เราก็นำสองค่านี้นะคะทาง A กับทาง B เราไม่เอาที่ค่า A แล้วนะคะเพราะค่า A เป็นทศนิยมใช่ไหมคะเราต้องการจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นเราจะเอาที่ทาง A กับทาง B ก็กดทาง A บวกกับทาง B นะคะ กดตกลงเราก็จะได้ตรงนี้เป็น ค่าที่ได้จากการเอาสองค่านี้บวกกันนะคะทำเช่นเดียวกันถ้าอยากได้การลบนะคะก็คำนวณ ทาง A ลบทาง B นะคะจะเอาตัวไหนตั้งก็ได้นะคะ เราแค่ฝึกทำนะคะ ได้ค่าที่ลบกันแล้วถ้าหารกันล่ะคะก็ทำเหมือนกันนะคะเอาคูณกันก่อนเนาะะคูณกันก็เอาตัวนี้ นะคะทาง A คูณกับทาง B นะคะ นะคะจากนั้นก็ หารกันนะคะทาง A หารด้วยทาง B นะคะ ทีนี้เราลองสังเกตว่าถ้าหากเรา คลิกปุ่มการเคลื่อนไหวพารามิเตอร์นะคะ สังเกตว่าค่าทุกค่าก็จะเปลี่ยนไปนะคะค่าทุกค่าก็จะเปลี่ยนไปตามการที่เรากดปุ่มนะคะทีนี้ เราจะแสดงผลให้สวยงามนะคะอันนี้เป็นการที่เราคำนวณนะคะเราจะแสดงผลให้สวยงามว่ามันบวกกันแล้วได้เท่าไหร่มันลบกันแล้วได้เท่าไหร่นะคะงั้นตอนนี้ค่าที่เราจะ มองนะคะไม่ใช่ค่า A กับค่า B ตัวนี้แหละแต่จะเป็นค่าสองค่านี้นะคะอ่ะงั้น ลากไว้ตรงนี้ก่อน สองค่านี้คือสองค่าที่เราสนใจใช่ไหมคะเพราะว่าห้าบวกกับหกสิบเอ็ดได้หกสิบหกใช่ไหมคะเอาห้าลบกับหกสิบเอ็ดได้ลบห้าสิบหกนี่คือค่าที่เราสนใจนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนชื่อมันใหม่นะคะวิธีการเปลี่ยนชื่อนะคะก็คลิกขวานะคะคลิกขวาเลือกสมบัตินะคะคล้ายๆกับเมื่อกี้ที่เราเปลี่ยนเป็นเต็มหน่วยนะคะก็ไปที่ป้าย นะคะเราก็สามารถตั้งชื่อค่านี้กับค่านี้เราก็จะบอกว่าตั้งชื่อง่ายๆเลยนะคะก็เป็นตัวเลข ตัวที่หนึ่ง ต่อไปนี้ก็จะอะไรคะ ก็เป็นตัวเลขตัวที่สองนะคะ เราได้ละ เพราะนั้นพอเราสุ่มค่า พารามิเตอร์ปุ๊บเราก็จะได้ตัวเลขตัวที่หนึ่งเป็นแบบนี้ตัวเลขตัวที่สองเป็นแบบนี้อ่ะเพราะนั้นโจทย์บรรทัดแรกนี้เราได้แล้วใช่ไหมคะที่เราหาผลบวกผลบวกของมันคือตัวนี้ถูกไหมคะผลบวกของเขาก็คือตัวนี้เราก็จะใช้วิธีการแสดงผลโดยใช้การสร้างแม่แบบนะคะการสร้างแม่แบบเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องมือตัวอักษรตรงนี้นะคะ เราต้องการอะไรเราต้องการให้สองตัวนี้บวกกันแล้วเป็นตัวนี้ถูกไหมคะเราก็จะสร้างแม่แบบนะคะก็กด เครื่องหมายเท่ากับ ตัวเลขตัวที่หนึ่ง บวกตัวเลขตัวที่สอง นะคะ เท่ากับ ตัวเลขตัวที่สาม นะคะนี่เราอยากจะให้มันแสดงผลอย่างเงี้ยค่ะตัวเลขตัวที่หนึ่งบวกตัวเลขตัวที่สองเท่ากับตัวเลขตัวที่สามวิธีการทำง่ายมากเลยนะคะเราก็ คลิกนะคะเลือก ที่แม่แบบที่เรากำหนดไว้ตัวเลขตัวที่หนึ่งคืออะไรตัวเลขตัวที่หนึ่งก็คือตัวนี้ เห็นไหมคะเราก็เลือกตัวเลขตัวที่หนึ่งตัวเลขตัวที่สองคืออะไรก็คือตัวนี้ นะคะตัวเลขตัวที่สามคืออะไรคะตัวเลขตัวที่สามคือค่าที่เราบวกกันไว้ค่าที่เราบวกกันไว้คือตัวนี้ใช่ไหมคะก็คลิก นะคะจากนั้นเราไปที่เมนูแก้ไขเลือกเลือกแก้ไขนะคะเลือกรวมข้อความ นะคะเลือกรวมข้อความ เราลองสังเกตสิคะว่าเกิดอะไรขึ้นพอเป็นแบบนี้นะคะพอเรารวมข้อความแบบนี้ปุ๊บ เราเคลื่อนไหวพารามิเตอร์ปุ๊บเราจะเห็นว่าเจ็ดบวกกับลบยี่สิบห้าได้ลบสิบแปดนะคะ ลบสิบสองบวกด้วยลบสี่สิบสามได้ลบห้าสิบห้านะคะจากนั้นเราก็จะทำวิธีการแสดงผล กับการลบการคูณการหารคล้ายๆกันกับเจ้าการทำการบวกตรงนี้นะคะเราอาจจะใช้แม่แบบที่เราทำไว้ตรงนี้มาแก้ไขก็ได้นะคะ ก็ดับเบิลคลิกเปลี่ยนบวกเป็นลบ ง่ายๆเราขี้เกียจทำแล้วนะคะเราบอกว่าเอาไอเนี้ยแม่แบบอันเนี้ยมาใช้เลยนะคะเปลี่ยนจากบวกเป็นลบนะคะแล้วเลือกเหมือนเดิมนะคะตัวเลขตัวที่หนึ่งตัวเลขตัวที่สองตัวเลขตัวที่สามอย่าลืมว่าตอนนี้ตัวที่สามต้องเป็นการลบกันนะคะไปที่เมนูแก้ไขเลือกรวมข้อความ นะคะเราก็จะเห็นว่าลบสิบสองลบด้วยลบสี่ก็จะกลายเป็นลบสิบสองบวกด้วยสี่สิบสามก็คือสามสิบเอ็ดนะคะถ้าเราเคลื่อนไหวค่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะคะ ถ้าทำการคูณล่ะคะอ่าทำการคูณก็เหมือนกันค่ะก็มาแก้จากลบตรงนี้เป็นการคูณ นะคะเป็นการคูณ นะถ้าเราไม่ชอบตัวนี้เราใช้เป็น x ก็ได้นะคะการคูณมองเป็นการเป็นตัว x ไปแล้วกันเนาะการคูณนะคะแล้วก็ตัวเลขตัวที่หนึ่งตัวเลขตัวที่สองแล้วก็การคูณก็คือตัวเลขตัวที่สามนะคะแล้วก็ใช้เมนูแก้ไขรวมข้อความเหมือนกันนะคะก็จะเห็นว่ามันก็จะสามารถแสดงผลออกมาได้นะคะเป็นการบวกการลบการคูณนะคะการหารก็นะใช้วิธีเดิมนะคะการหาร นะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่ชอบเครื่องหมายตรงนี้นะคะ เราอาจจะมาดูเครื่องหมาย ด้านล่างนี้นะคะตรงด้านล่างในส่วนของแถบอักษรข้างล่างนะคะ มันก็มีการหารเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ชอบสัญลักษณ์ตัวนั้น เราอาจจะใช้การหารแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ลบทิ้งไปไม่เอานะคะ ใช้การหารแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกตัวเลขตัวที่หนึ่ง ตัวเลขตัวที่สอง ตัวเลขตัวที่สาม ไปเมนูแก้ไขเลือกรวมข้อความนะคะ จากนั้นเราจะพบว่าสิ่งที่เราต้องการแสดงคือพวกนี้ทั้งหมดถูกไหมคะ คือพวกนี้ทั้งหมดนะคะ ตัวไหนที่เราไม่สนใจแล้วเราก็จะใช้วิธีการซ่อนสิ่งที่เราไม่อยากให้คนอื่นเห็นนะคะ ก็ไปที่เมนูแสดงผลซ่อน Object นะคะ แล้วก็ อาจจะ ตกแต่งหน้าตานะคะ ตามแต่ที่นักศึกษาพอใจนะคะ อยากจะแต่งหน้าตาให้เป็นยังไงนะคะ จะวางมันอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นกิจกรรมแรกนะคะ ที่ให้นักศึกษาได้ทดลองทำกันนะคะ หวังว่าคงไม่ยากจนเกินไปนะคะ